หอยขมก็มีหอยบ่ขมก็มีอย่าง
หอยมาผมกับมี่ไก่บ้าน โอ้ ใส่กรอกเห็ดเพาะ ครับ
ไก่บ้านไก่บ้าน
เยอะมากเยอะมากครับเดี๋ยว
มีทุกอย่างค่ะเสาร์อาทิตย์
อาทิตย์กลัวรู้ที่แล้วทีนี้ เสาร์อาทิตย์มานี่เลยครับ โอ้ขอรุณสวัสดิ์ครับเช้านี้ครับเรามาอยู่กันที่ตลาดบางซ่อนนะครับอยู่แถว วงสว่างบางซื่อนะครับผมครับที่กรุงเทพมหานครครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศเช้าๆวันนี้ครับ นี่เลย นี่ครับอยู่ข้าง ทางรถไฟนะครับ MRT สายสีม่วงนะครับผมว่า ตลาดนี่ครับยาวไปสุดนู่นเลยครับทางรถไฟยาวไปนู่นเลยนะครับ พาเดินชมบรรยากาศเรื่อยๆวันนี้ครับ โอ้ ก็ถือว่าของขายเยอะมากครับ รถก็วิ่งกันเยอะคนก็เยอะครับผมครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อันนี้เป็นสองข้างทางนะครับอันนี้อยู่ริมทางรถไฟนะครับผมอันนี้เป็นทางด่วนศรีรัตน์นะครับ เอาบนนี้ทางด่วนศรีรัตน์เลย ก็ถือว่านะครับ คึกคักครับผมเช้านี้ครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 8นะครับมิถุนายน 2568ครับผมครับบรรยากาศตลาดบางซ่อนนะครับ อันนี้เป็นของกินของใช้เดี๋ยวพาไปอีกฝั่งหนึ่งครับ เฮ้ย โอ้ยที่เห่าเมื่อกี้มาเนี่ย โอ้ คนก็เยอะอยู่ครับบรรยากาศ ก็จะมีของขายสองข้างทางเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปอีกฝั่งหนึ่งครับอยู่ฝั่งนู้นนะจะมีของกินเหมือนกันนะครับของกินเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ก็เยอะนะครับของกิน ปิ้งไก่ ย่าง ลูกตาลนะครับ โอ้ของหวานเนี่ยต้องมาเนี่ยสายหวาน โอ้ฝั่งนี้จะเป็นร้านอาหารตลาดสดนะครับฝั่งนี้ครับ เป็นตลาดสดด้วยนะครับ นี่เป็น อาหารเช้าฝั่งนี้เลยครับ ก็ถือว่าพอเดินได้ครับ อยู่ข้างถนนสองข้างทางเลย ขนมครก นู่นเลย อ้าว นี่เป็นตลาดสดเนาะ ตลาดสดใต้ทาง รถไฟเลยเนาะ อันนี้รถไฟฟ้านะครับ โอ้เยอะเยอะครับผมครับ ให้สุด ตลาดสดของโอ้นี่น่า กินมากเลยนะ เราเดิน สุดแล้วนี่เราเดินกลับนะครับผม ของกินแล้ว ของกินกับกาแฟผมนะครับเราไปหาซื้อกาแฟกินกัน
เดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึง
แล้ววันนี้เราก็กับเต้าหู้ กินกับกาแฟ โอ้ของกินเยอะครับคนก็เยอะ อันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งทางโน้นก็มีเดี๋ยวเราไป ก็ถือว่าบรรยากาศตลาดเช้านะครับที่บางซ่อนก็ถือว่าคึกคักนะครับ คนก็ไม่เยอะจนเกินไปแต่ว่าก็คึกคักนะครับ สองข้างทางรถไฟเลยครับนี่รถไฟสายสีม่วงวิ่งผ่าสีแดงอันนี้ สายสีแดงอันนี้สายสีม่วง อันนี้ทางด่วนศรีรัตน์แถวนี้เลย ของใช้อยู่ฝั่งโน้นครับ สำหรับตลาดตรงนี้นะครับเปิดตั้งแต่ตี 5นะครับจนถึง 10 โมงนะครับ บรรยากาศนะครับ นี่ข้างทางรถไฟเลย ของขายด้วยครับเป็นทางรถไฟ ปลาส้ม ไฟเลยนะครับเดี๋ยวเราไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีของขายเหมือนกัน วางรถด้วย นะครับ ตลาดบรรยากาศตลาดเช้านะครับ ของกินนะเพียบครับของกินที่นี่ เช้าแบบนี้อากาศไม่ร้อนนะครับถือว่าเป็น ใต้ทางด่วนนะครับทางด่วนศรีรัตน์เลยนะอากาศเย็นๆเลยครับผมไม่ร้อนนะครับ ตรงนี้อยู่ได้น่าจะเกือบถึงเที่ยงนะครับผมว่า ของกิน มากเลยนะ อ๋อโอ้คนเยอะ เราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับครับ โอ้คนเยอะเหลือเกินทางนี้ แน่นเลยฮะ
มีให้ยายก่อน
นี่ให้ยายไหม ตลาดสดคึกคักตรงนี้ครับ นี่ก็จะเป็นใต้ทางด่วนเลยครับคึกคักมากครับคนเยอะ โอ้ครับของเราเริ่มเยอะแล้วนะครับวันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยครับ โอ้เลยครับขนมปังก็มีครับกับข้าววันนี้เพียบเลยฮะ ใครจะใส่บาตรก็มีข้าวให้ใส่บาตรด้วยนะครับ โอ้ยาวไปโน่นโน่นครับไปโน่นเลยสุดโน่นเลยครับ อากาศคึกคักเลยครับเช้านี้นะครับที่ ตลาดใต้ทางด่วนบางซ่อนครับ ดูเลยครับเยอะครับผมโอ้คนเยอะมากครับ
คนเดียวกันก่อน
กินก็ถือว่าเยอะครับผม เลย อ๋อมีโซนนี้อีกไปกันต่อ อันนี้เป็นตลาดสดด้วยนะครับ โอ้ถือว่าคนแน่นนะมานะ โน่นเลย
แล้วแม่มันถูกก็มะกรูด
โอ้นี่ของ
อันนี้ยาย
ทะเลครับของสดเลยเนี่ย
แกไปเก็บต้นอะไรแล้วฝาก
กระทอยครับอะไรนะ หมึกกระดองตัวเล็ก
เนื้อมันกินอร่อย
โอ้ปลาสด
มันกินไม่เบื่อหรอกประเด็น
ขนุนกล้วยน่ารักน่ารักเลยฮะ ยาว
โล15 บาทนะครับมหาชนกเก็บไม่ได้นะครับ
จะเป็นของใช้ด้วยนะครับนี่ครับ โซนนี้เป็นของใช้ด้วย มาดูนี่เป็นตลาดสด โอ้ไก่บ้านนะนะ อึ่งก็มี โอ้เลยครับ
อะไรก็มีนะครับเด้อเย็นก็มี ยายฝากเย็นขายนะยาย
คือตัวใหญ่แท้วะเนี่ยตัวใหญ่ขนาดนี้นะ <laughs> โอ้ยหีบคอก็มีด้วยนี่ หอยขมก็มีไหม
หอยขมก็มีหอยบ่ขมก็มีอย่าง
<laughs> หอยมาขมก็มี ตัว โอ้นี่ครับกบก็มีครับ ครบหมดแล้วนี่ ว่าอยู่นี่มีเหมือนตัวนี้ไข่มดแดงก็มี ไก่บ้าน โอ้ต้นนี่ครับเห็ดปวก
ก็ไปถึง
โอ้หลายขนาดว่า อ๋อโซนนี้เป็นโซนตลาดสดนะครับผมครับเป็นอาหารชาวบ้านเลยตอนนี้ครับ นี่เลยไก่บ้าน โอ้ ใส่กรอกเห็ดเพาะ หมดเลยไหมอันนี้เป็นของบ้านเราหมดเลยเนี่ยดูดิ เดี๋ยวดูดิ
ให้ขายน้ำนะ
โอ้ไก่สุดยอดเลยครับ
ขายคนขายด้วย
หลายอะไรครับโอ้นี่ครับผมครับ
ครับครับครับ
โอ้ไก่หลายครับ
ไก่บ้านไก่บ้าน
เยอะมากเยอะมากครับ
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ไก่
ใช่แนวกำนึงแล้ว
แม่ดู อันนี้ไหม หน่อไม้จะเอาปะ โอ้นี่อยากกินเห็ดพอไข่มดแดงมาที่นี่ได้เลยเนี่ยมีหมดเลยนะเนี่ย เดี๋ยว
มีทุกอย่างค่ะเสาร์อาทิตย์ของเยอะ
ของอีสานมานี่ไปเลยเหรอเนี่ยรู้ โอ้เห็ดปวกรู้ที่แล้วทีเนี้ย เสาร์อาทิตย์มานี่เลยครับของอีสานอยู่นี่หมดเลยเห็ดเพาะสดๆเลยนะ
ไม่ถึงโล
โอ้นี่อึ่งนะ
500 กว่าบาท
โอ้อึ่งหนังวัวอยู่นะ ตัวไข่มดแดง นี่แกงสดๆอยู่นี่ก็มีหอยก็มีนี่ ตัว หลายขนาดครับ มานี่ได้เลยครับ อีสานเนี่ยมานี่ได้เลยของกินมีหมดเลยที่นี่ครับ นี่เลย เห็ดเพาะ เห็ดเฟือง ตัวเห็ดละโงกเห็ดเฟืองเห็ดปวก โอ้มีเบิดมีเบิด มีของใช้ฝั่งนี้ก็มี รองเท้า อันนี้เป็นของใช้นะครับ เดี๋ยวไปดูหน่อไม้นะ
ทำไมเขาชอบแช่น้ำอ่ะ
มันเหมือนแบบเขา แช่เย็นมาหรือเปล่า เพราะว่าผมโซนเมื่อกี้เป็นโซนของอาหารภาคอีสานเลยครับของเยอะมากครับผมครับ ไปโซนนี้โซนมาดูโซนทะเลบางโซนนี้ นี่เลยครับ กุ้งปลาหมึกสดๆกุ้งสดๆเลย มีครบทุกอย่างจริงที่นี่ครับดูโคตรครับดูบรรยากาศ ไม่ร้อนครับผมครับนี่ทางด่วนศรีรัตน์ตรงนี้เลยครับไม่ร้อนเลย เหมาะกับการเดินตลาดมากวันนี้ ขี่มอเตอร์ไซค์มาวันนี้ครับของเราจะหมดไหมเอากลับบ้าน หลบแสงมาหน่อย โอ้ หรือว่าคึกคักครับผมครับ ครับคึกคัก ทอดสดๆเลย ไปครับเราซื้ออาหารทะเลแล้วก็เดินกันต่อครับผมครับ ตอนนี้ของกินเพียบเลยครับนี่อาหารเนื้อนะครับสายเนื้อต้องมาเนี่ย ตรงนี้นะครับ
แหวนละปลาได้คุณบอกว่าออก
ตลาดสดทั้งของกินทำสำเร็จก็มีนะครับ ไส้กรอก <laughs> นี่ครับ นี่ครับดูไส้กรอกหน่อย
ขายยังไงคะ3 ก้อน 50จ้ะเอา3 ก้อน
ก้อน50
เนื้อใช่ไหมหมูเหรอ
<laughs> สายเนื้อสายเนื้อสายหมู
อันนี้ได้ปะ แมนแมนคือกัน
แมนแมน
คือกันนะ
แมนแมนแปลว่าผู้ชายนะแมนแมน
แมนแมนแต่ไม่ใช่
<laughs> เออใช่ใช่ใช่ ไปครับเดินต่อ โอ้ของกินเยอะมากครับ
ค่ะ
โอ้แม่มาด้วยมาดูเนี่ย โอ้ทำไมคนเยอะจัง
ร้อยเดียวเลยค่ะ สดๆนะคะ
ร้อยเดียว <laughs> กุ้งสดๆเต้นอยู่เลยเนี่ย
ร้อยเดียวค่ะร้อยเดียวค่ะ
โอ้กุ้งอะไรเนี่ยแม่
โลร้อยเดียวค่ะ
กุ้งอะไร สดเลยดูมาเลยเตรียมตรงนี้เนี่ย
ครึ่งโลร้อยเดียวค่ะ
<laughs> สดสดมากเลย
ร้อยเดียวค่ะครึ่งโลร้อยเดียวค่ะ
ไปกันต่อ เนี่ย
เขาขายครึ่งโลร้อย
อ๋อ
เธอเนี่ยไม่ได้ขาย เลยสั่งเขาโลดีเลย
กุ้งอะไรไม่รู้ อู้นี่ข้าวเหนียว
ก็กุ้งแม่น้ำเนี่ยแหละกุ้งก้ามกรามเนี่ย
นึ่งขายดีมากเลยข้าว สดเลย อ๋อ
ซื้อไปกินกับไอ้นี่หน่อยดิ ข้างหลังลบก่อนลบก่อน
โอ้ถือว่าของกินเยอะมากจริงๆครับ ปิ้งสดๆเลย เมื่อกี้คุณภรรยาผมไปไหนแล้วซอยหนึ่ง โอ้เยอะเยอะครับคนเยอะมาก
กรอบ20 บาทนะครับ
ว่าคึกคักเลยทีเดียวฮะตลาดนะครับ
เธอยืนนี่ก่อนเดี๋ยวชุดงอกก่อน
ไป เงาะครับ เงาะ โอ้ผลไม้ขายดีครับคนเต็มเลยไหมครับ ผลไม้ถือว่าขายดีเลยทีเดียว โอ้ เยอะมากๆผลไม้ขายดีครับทุเรียน ผลไม้ที่ขายดีที่สุดก็คือทุเรียน เพื่อถ่ายสเปซสปาหน่อยครับผมว่าเพราะว่า หาทางเดินไปเรื่อยๆนะครับผมครับ โอ้ผลไม้คนเยอะมาก โล35
ไปบอกเองก็ได้นะครับพ่อค้ายินดีนะ
ครับผมนะครับ ก็ถือว่าวันนี้นะครับ เป็นจุดละลายทรัพย์ที่ดีเลยผมครับ ที่ ตลาดอะไรนะตลาดบางซ่อนนะครับผมครับ ตลาดเช้าบางซ่อนใต้ทางด่วนศรีรัตน์นะครับผมครับ ก็ถือว่าวันนี้ เหมือนจะไม่ไปไกลแต่เขาก็น่าจะ ทรัพย์ก็ละลายเหมือนกัน <laughs> นี่ครับ เต็มไม้เต็มมือหมดเลยครับผมครับ กล้วยนะครับ เล็บมือนาง เลย มีทุกอย่างครับที่นี่ครับทุกคนเยอะเลยครับวันนี้นี่ตรงนี้ก็ 8:20นะดูคนในเต็มอยู่เลยครับ นะครับ ของกินเพียบของกินเพียบนี่เลย ก็อะไรครับ ดูภรรยาผมครับโอ้โห
ช่วยเอาเงาะไปหน่อยได้ไหมร้อน
มา
มาก
โอเคครับโอ้โหเต็มเลยวันนี้ครับ วันนี้ครับสำหรับการมาเดินตลาดข้างทางรถไฟตลาดใต้ทางด่วนนะครับ ที่ บางซ่อนวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมครับวันนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมครับไปแล้วครับ โอ้ไม่ไหว ของเยอะ หน้าพบกันใหม่ครับ